สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ อ.อ้น คนบ้านบ้านครับผม คลิปนี้นะครับ ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ ภาษาบ้านผมนะครับ มื้อนี้สิมาพาท่านผู้ชมนะครับ มาเก็บนะครับ เก็บแมงขนูนนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับผม มันก็จะอยู่ตาม เกาะตามต้นมะขามนะครับ ต้นคูน ต้นไม้นะครับ กัดกินยอดอ่อนมันนะครับ วันนี้เราจะไปเก็บแมงขนูนกันครับผม พร้อมแล้วก็ไปครับ ก็จะเกาะอยู่ตามยอดไม้นะครับ กินยอดไม้นะครับ กินยอดไม้ต่างๆนะครับ กินยอดไม้ เราเก็บมา ก็ได้พอสมควรนะครับผม ได้เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปคั่วกันนะครับ คั่วแมงขนุนกันนะครับผม ไปครับ ครับ มาถึงบ้านแล้วนะครับ เราก็จะล้างแมงขนุนนะครับ แมงขนุน เอาน้ำสะอาดล้างนะครับ ล้างสะอาด ล้างให้แมงขนุนได้คายสิ่งสกปรกออกจากตัวแมงขนุน ครับ จากนั้นก็แช่น้ำนะครับ แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เพื่อจะให้แมงขนุนนะครับ ได้คายขี้มันออกมานะครับ คายขี้มันออกมานะครับ จากนั้นเราก็ซาวแมงขนุนขึ้นมานะครับ แล้วก็ล้างน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะคั่วแมงขนุนกันครับผม เริ่มจากการตั้งกระทะก่อนครับ ตั้งไฟ คั่วแบบบ้านๆ นะครับผม น้ำเทลงไปประมาณ 1 แก้วครับ ครับ จากนั้นเติมเกลือลงไปครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผงชูรสนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใช้ทัพพีคนให้ส่วนผสมละลายนะครับ รอให้มันเดือดครับ ครับ เมื่อกระทะเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่แมงขี้นูนลงไปนะครับ อันดับแรกเราจะต้มซะก่อนนะครับ ต้มแมงขี้นูนก่อนนะครับ ต้มให้มันสุกก่อนนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อแมงขี้นูนนะครับ เราคั่วสุกได้ที่นะครับ แล้วก็ตักใส่ ตักใส่กระชังนะครับ ตักขึ้นมานะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ หน้าตาแมงขนุนคั่วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะคั่วแบบทอดนะครับ โดยใช้น้ำมันนะครับผม โดยใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันพืชนะครับ เทลงไปครับ นะครับ เมื่อกระทะเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่แมงขนูนลงไปนะครับ นะครับ หลังจากคั่วพอประมาณนะครับ เราก็ดับไฟนะครับ จากนั้นเราก็ตักใส่จานเลยนะครับผม พร้อมเสิร์ฟนะครับ เป็นอันเสร็จครับผม ครับผม เสร็จแล้วนะครับ คั่วแมงขนูนนะครับ แมงขนูนนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับผม ช่วงนี้นะครับผม ร้อนๆ นะครับ ร้อนๆ เลยนะครับผม ลองชิมดูนะครับ ลองชิมดูครับ แมงขนูน คำหนึ่ง แมงขนูน ครับ อีกคำหนึ่งครับผม ครับ หากมักคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม อ.อ้น คนบ้านๆ ด้วยนะครับผม คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ